สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ The Deep Dive นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว Dell Technologies หรือว่า DEL ค่ะ
ครับผม
ปกติพอพูดถึง Dell เนี่ย เราก็จะนึกถึงคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก PC อะไรแบบนี้เนาะแต่คำถามคือจริง ๆ แล้วอะไรคือหัวใจหลักที่ขับเคลื่อนธุรกิจเขากันแน่คะ
ใช่ครับ คือวันนี้เราจะมา Deep Dive กันครับ มาแกะดูกันว่า Dell เนี่ยเขาทำเงินจากส่วนไหนเป็นหลักกันแน่ แล้วก็จุดแข็งจริง ๆ ของเขาคืออะไร ทำไมลูกค้าองค์กรใหญ่ ๆ ถึงยังใช้กันอยู่เยอะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มองไปข้างหน้า โอกาสเติบโตโดยเฉพาะเรื่อง AI ที่กำลังมาแรงเนี่ย Dell จะได้ประโยชน์ไหม แล้วก็แน่นอนความเสี่ยงต่างๆ ที่ต้องจับตาดูครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า จริง ๆ แล้ว Dell ไม่ใช่แค่บริษัทขายคอมพิวเตอร์เนาะ อย่างที่บอกไป แต่เป็นผู้ให้บริการเรียกว่าโครงสร้างพื้นฐาน IT แบบครบวงจรเลย end to end IT infrastructure
ครับผม
ถ้าเราไปดูโครงสร้างรายได้เขาเนี่ย จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ ส่วนแรกที่ใหญ่สุดเลย ประมาณ 55%ของรายได้เขาเรียกว่า CSG หรือ Client Solutions Group
อ๋อ อันนี้คือพวกคอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก พวกแบรนด์ Dell Alienware สำหรับเกมเมอร์ หรือ XPS ที่ดีไซน์สวยๆ หน่อย จุดเด่นเขาก็คือเรื่องช่องทางการขายตรงที่แข็งแกร่งมาก
ครับ แล้วก็มีอีกส่วนที่สำคัญมาก ๆ เหมือนกัน แต่คนอาจจะพูดถึงน้อยกว่า ก็คือ ISG หรือ Infrastructure Solutions Group อันนี้ก็ประมาณ 35%ของรายได้
ๆ ISG นี่คือทำอะไรคะ
อันนี้จะเน้นขายพวกเซิร์ฟเวอร์ storage ระบบเครือข่ายต่างๆ ให้กับลูกค้าองค์กรใหญ่ ๆ หรือพวกผู้ให้บริการคลาวด์นะครับ ที่น่าสนใจคือ แม้สัดส่วนรายได้จะน้อยกว่า CSG นะครับ แต่ว่าอัตรากำไรหรือ Margin เนี่ยสูงกว่าเยอะเลย
อ๋อเหรอคะ แสดงว่ากำไรดีกว่าขายคอมพิวเตอร์
ใช่ครับ คือตรงนี้เหมือนเป็นเครื่องจักรทำกำไรสำคัญของ Dell เลย ทำให้บริษัทเขายังแข็งแกร่งได้ แม้ตลาด PC มันจะมีขึ้นมีลงบ้างตามเศรษฐกิจ
น่าสนใจมากค่ะ แล้วก็ยังมีส่วนสุดท้ายอีกนิดหน่อยประมาณ 10%ใช่ไหมคะ
ครับ อันนั้นคือ Dell Financial Services ก็ตรงตัวเลยครับ บริการด้านการเงิน พวกให้เช่าอุปกรณ์ ผ่อนจ่ายจัดการสินทรัพย์ไอทีให้ลูกค้าองค์กร ก็ช่วยสร้างรายได้แบบsubscription ได้อีกทางหนึ่ง
พอเห็นภาพรวมธุรกิจแล้วก็น่าคิดนะคะว่าทำไมลูกค้าองค์กรใหญ่ ๆ ถึงยังใช้ Dell เยอะ ทั้งที่คู่แข่งก็มีเต็มไปหมดเลย เขามีอะไรพิเศษคะ
คำถามดีครับ คือ Dell เนี่ยไม่ได้เรียกว่าผูกขาดตลาดแบบเป๊ะๆนะครับ แต่เขามีสิ่งที่นักวิเคราะห์เรียกว่า sticky moat
Sticky Note เหมือนคูเมืองที่เหนียวๆหรอคะ
ประมาณนั้นครับ คือมันเหมือนกับดักกาวที่ทำให้ลูกค้าองค์กรเนี่ยพอเข้ามาใช้แล้ว มันออกยาก เปลี่ยนใจยาก
อ๋อ ติดหนึบเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ปัจจัยแรกก็คือเรื่อง Ecosystem คือลูกค้าองค์กรส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้แค่คอม Dell อย่างเดียวไงครับ เขาอาจจะใช้เซิร์ฟเวอร์ด้วย Storage ด้วย พอใช้หลาย ๆ อย่างรวมกันเนี่ย การจะย้ายไปใช้แบรนด์อื่นทั้งหมดทีเดียวต้นทุนมันสูงมาก ทั้งเรื่องการติดตั้ง การ training ระบบที่ต้องเข้ากันได้อีก
นึกภาพออกเลยค่ะ มันคงวุ่นวายน่าดู
ครับผม อย่างที่ 2 คือสิ่งที่เรียกว่า Enterprise Lock-in หรือก็คือความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งกับลูกค้าองค์กร Dell เขามีทีมขาย B2B ที่ดูแลลูกค้าใกล้ชิด มีสัญญาระยะยาวกัน มันก็เลยเกิดเป็นรายได้ประจำหรือ recurring revenue ที่ค่อนข้างมั่นคง
แล้วก็เรื่องขนาดด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่าเขาใหญ่มาก
แน่นอนครับ Economies of Scale หรือความได้เปรียบจากขนาดเนี่ยสำคัญมาก พอสั่งซื้อชิ้นส่วนทีละเยอะๆ มหาศาล อำนาจต่อรองก็สูง ต้นทุนต่อหน่วยก็ต่ำกว่าคู่แข่ง โดยเฉพาะในตลาดองค์กรนะครับ
ฟังดูมีจุดแข็งที่น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วโอกาสเติบโตในอนาคตล่ะคะ โดยเฉพาะเรื่อง AI ที่พูดกันเยอะๆ ตอนนี้
โอ้เนี่ยเป็นโอกาสใหญ่เลยครับ คือความต้องการเซิร์ฟเวอร์ storage ประสิทธิภาพสูงๆเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเยอะมากเพื่อเอาไปใช้ run โมเดล AI ไปวิเคราะห์ข้อมูล Big Data ซึ่ง Dell เนี่ยเขามีความเชี่ยวชาญด้านฮาร์ดแวร์พวกนี้อยู่แล้ว ก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีที่จะขายของให้องค์กรทั่วโลกได้
อืม แล้วก็มีเรื่อง AI PC ด้วยใช่ไหมคะ ที่คาดว่าคนจะอัปเกรดคอมกันเยอะๆ ช่วงปีหน้าปีถัดไป
ใช่ครับ ก็น่าจะได้ประโยชน์จากตรงนั้นด้วยเหมือนกัน แล้วก็อีกจุดแข็งที่ต้องพูดถึงคือเรื่องกระแสเงินสด
อ๋อ เห็นว่าเขาเป็นเหมือนเครื่องจักรผลิตเงินสดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ คือ Dell เนี่ยสร้างกระแสเงินสดอิสระหรือ Free Cash Flow ได้ปีหนึ่งเกิน 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ
โห เยอะมาก แสดงว่าธุรกิจพื้นฐานเขาแข็งแกร่งจริง ๆ นะคะเนี่ย ถึงมีเงินสดเหลือเยอะขนาดนี้ เอาไปซื้อหุ้นคืน จ่ายปันผลได้
ครับผม แต่แน่นอนครับ เหรียญมี 2 ด้านเสมอ ความเสี่ยงก็มีเหมือนกัน
ค่ะ มีอะไรบ้างคะที่ต้องระวัง
อืม แล้วก็มีเรื่องที่เขาไม่มี Public Cloud ของตัวเองด้วยใช่ไหมคะ อันนี้เป็นจุดอ่อนหรือเปล่า
ก็เป็นจุดที่น่าจับตาครับ คือเขาไม่มีบริการแบบ AWS หรือ Azure ของ Microsoft หรือ Google Cloud ทำให้ต้องไปเน้นตลาดที่เรียกว่า On-premise คือระบบที่ลูกค้าติดตั้งในองค์กรตัวเอง หรือไม่ก็เป็น Hybrid Cloud ที่ผสมผสานกัน ซึ่งตลาดกลุ่มนี้อาจจะโตช้ากว่าตลาด Public Cloud โดยรวมนิดหน่อย
แล้วก็เรื่องหนี้สินเหรอคะ เห็นว่าเคยมีเยอะ
ใช่ครับ คือหนี้สินก็ยังคงมีอยู่ แม้ว่าจะลดลงไปบ้างแล้วหลังจากที่แยกบริษัท VMware ออกไป แต่ก็ยังเป็นปัจจัยที่ต้องติดตามค่ะ ฟังดูแล้วก็มีทั้งโอกาสแล้วก็ความท้าทายเลยนะคะ สรุปแล้วจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้ก็เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะว่า Dell เนี่ยเป็นมากกว่าบริษัทขายคอมพิวเตอร์จริง ๆ แต่เป็นผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐาน IT ที่มีฐานลูกค้าองค์กรแข็งแกร่งมาก มีความได้เปรียบแบบ sticky moat ที่ทำให้ลูกค้าติดหนึบเปลี่ยนใจยาก
ครับผม
แถมยังสร้างกระแสเงินสดได้ดีมากๆ แล้วก็มีโอกาสเติบโตจากเทรนด์ AI อีกด้วย แม้ว่าจะต้องเจอกับการแข่งขันที่รุนแรง แล้วก็ความผันผวนของเศรษฐกิจก็ตาม
ใช่เลยครับ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามชวนคิดปิดท้ายสำหรับ Deep Dive ของเราในวันนี้ครับ ในขณะที่โลกเรากำลังมุ่งหน้าไปสู่คลาวด์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วความสามารถของ AI เนี่ยมันก็พัฒนาไปไกลกว่าแค่เรื่องฮาร์ดแวร์พื้นฐานแล้ว
ค่ะ
อะไรคือกลยุทธ์ หรืออาจจะเป็นนวัตกรรมสำคัญ ที่ Dell อาจจะต้องพัฒนาขึ้นมา เพื่อจะรักษาความเหนียวแน่นหรือ stickiness ของลูกค้าองค์กรเหล่านี้เอาไว้ให้ได้ในทศวรรษหน้า แล้วก็ทำให้ตัวเองยังคงเป็นส่วนสำคัญของโครงสร้างพื้นฐานในยุค AI ต่อไปได้ อันนี้น่าคิดครับ